สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะเป็นวันลอยกระทงนะคะที่รักก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะคะ วันนี้เรามาลอยกระทงที่เอเชียทีคนะคะ บอกเลยว่าคนเยอะมาก บรรยากาศสวยมาก ไว้มาดูกันนะคะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเป็นตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วออกมารำวง
ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอข้ามเวลาเพื่อมารักกันข้ามคืนวันที่มีแต่ความน้ำมาเพื่อเธอ ขอบคุณที่รอฉันอยู่จะนานแค่ไหนก็เจอ ขอบคุณในสิ่งที่เธอมอบให้กัน
สวัสดีครับ Hey girl ทำไมถึงดูน่ารักจัง อยากจะมองเธออีกสักพักจัง ให้เธอรู้ว่ามีฉันยังอยู่ตรงนี้ขอ
แค่เห็นสายตามองผ่านหน้าจอ ฉันก็รู้ว่าเธอไปกับเขา ก็วาสนาผู้ใดเนาะ
ที่ให้ไป วันไหนก็ยังเป็นของเธอ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคน
ต้องลอยกระทงยังไงอะ ถึงจะลอยเข้าไปอยู่ในใจเธอ
และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญทุกคน อันนี้นะคะเราก็จะอธิษฐานนะคะ ขอให้เราสมหวังในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ทุกคน เราก็ตั้งจิตตั้งใจกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำนะคะ อ่า เป็นกระทงมาให้เจ้าหน้าที่นะเพื่อลอยให้ เพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เพราะเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวคือเยอะมาก ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็ จะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็จะบอกว่าให้ทุกคนนะ happy happy นะคะ ในวันลอยกระทงนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในสิ่งที่ต้องการทุกคนนะคะ สิ่งไม่ดีก็ขอให้ลอยไปกับ เอ่อ เจ้าแม่แม่น้ำคงคาเนาะ ขอขมาท่านแล้วก็ขอพรท่านด้วยนะคะ ให้เราสมหวังทุกสิ่งที่เราต้องการนะคะ เฮงเฮงปังปังนะทุกคน
วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบอกฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนา